สิบหก ชั่วโมงต่อจากนี้แบมจะไม่ได้อาบที่ช็อกกว่าคือลงเครื่องไปจะเจอกับหวานใจที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นเวลา
น้ำ
สาม เดือนทุกคนคือเราจะตัวเหม็นก็ไม่ได้ไงการหาข้อมูลมาทั้งหมดสรุปได้ว่าทุกคนปากกากระดาษมาการเตรียมตัวที่พิสูจน์มาแล้วว่าจึ้งจริงอันดับหนึ่งลง
จาก นี่คือ อัน
body serum ทั่วตัวไปก่อนหนึ่งรอบใช้เป็นกลิ่น
แบบ
Sweet Bouquet ของ Oriental Princess เลย
หอ
มากคือเป็นกลิ่นแบบละมุนตูนแล้วนอกจากความหอมผิวยังชุ่มชื้นอีกทุกคนเต็มสิบให้ร้อยไม่มีหักหลังจากนั้นทา
อืม ดู
body serum ซ้ำเฉพาะชีพจร ห้า จุด เท่านี้ว่าหอมแล้วยังไม่จบฉีดน้ำหอมให้ทั่วตัวไปเลยฉีดไปเยอะๆได้เลยทุกคนไม่ต้องกลัวฉุน
คือ
แล้วก็ฉีดน้ำหอมเฉพาะจุดลงไปอีก ที่บอกว่าไม่ต้องกลัวฉุนเพราะทุกอย่างเป็น Clean Beauty หมดทุกคนคือฉีดแล้วไม่เป็นพิษภัยต่อคนรอบข้าง Sweet Bouquet เหมือนเดิมชอบสุดแล้วคือ
กลิ่น
feel เหมือนลูกคุณท่ามกลางดอกการ์เดเนียสีขาวปิดจบด้วย hair mist อันนี้คือที่สุดใช้แล้วไม่ต้องกลัวผมแห้งเสียเลยเขามีบำรุงให้ผมนุ่มชุ่มชื้นและแข็งแรงด้วย
หอมมาก
เพื่อตอกย้ำความหอมมันจะฉีดเสื้อลงไปด้วยนะคะ มาถึงเวลาทดสอบหนึ่งสองสาม ได้ป้ายยาอีกรอบกลิ่น
ผล
Sweet Bouquet นะทุกคนเป็น Limited Edition หอมใสไม่ทำร้ายใครจากนี้ยังมีกลิ่น
นอก
Pink Passion feel หอมโรแมนติกจากดอกพีโอนี่สีชมพู
กลิ่น
Peach Blossom สดชื่นมีชีวิตชีวาจากกุหลาบโทนสีพีชสามารถไปลองกันได้ว่าคือดือทั้งหมดขอป้ายยาทุกคนไว้ตรงนี้ไปต่ำค่ะ
หอม เอาเป็น